Baby ครับมาทำลอดช่องสิงคโปร์กันดีกว่าครับผมก่อนอื่นต้องต้มน้ำให้เดือดจัดเลยนะครับเราก็ไปเทใส่แป้งมันครับผมเราจะใช้น้ำเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบมิลแป้งสองร้อยกรัมนวดไปเลยครับมีสิบนาทีจนกว่าจะยืดเหนียวเนื้อเนียนแบบนี้เลยครับผมถ้าอยากผสมสีนะใส่สีผสมอาหารได้ครับในเขียงอะไรก็อย่าลืมโรยแป้งมันด้วยนะครับนำแป้งที่นวดไว้นะครับมารีดให้แบนๆครับผมและเราเนี่ยก็จะใช้มีดนะครับผมหั่นให้เป็นชิ้นเป็นเส้นแบบนี้เลยส่วนความหนาของเส้นลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับตามความชอบได้เลยครับ
ก่อน และ แล้วก็ ครับ
repeat ขั้นตอนกับสีขาวได้เลยครับผมทุกคนจะใช้สีอะไรก็ได้เลยนะครับนำเส้นลอดช่องของเราเนี่ยไปต้มในน้ำเดือดจัดจนเขาเนี่ยลอยขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็รีบไปน็อกน้ำเย็นจัดได้เลยครับผมเส้นก็จะได้เหนียวหนึบนะฮะอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ต้องทำนะครับก็คือน้ำเชื่อมแต่ผมเนี่ยจะใส่ขนุนน่ะลงไปด้วยครับต้มน้ำเดือดจัดนะครับใส่น้ำตาลทรายผูกปมให้กับใบเตยนะครับก็ลงไปต้มสักห้านาทีคีบออกมาครับแล้วก็เป็นคิวของขนุนครับใส่ลงไปทิ้งไว้เลยเส้นลอดช่องที่แช่น้ำเย็นไว้นะครับลงไปใส่ในกะทิหอมมันแบบนี้เลยครับผมก็จัดเสิร์ฟได้เลยครับอยากจะบอกเลยนะครับว่าเมนูเนี้ยอร่อยหอมหวานสุดๆเลยครับทานเพลินมากๆเหนียวหนึบกะทิหอมฟุ้งแล้วก็หวานน้อยกำลังดีครับลองไปทำกันดูนะ
แล้ว นำ และ เส้น
enjoy ครับ